สตง.ตรวจสอบรายงานการเงินของเทศบาลแห่งหนึ่งในปี 2568 ค่ะ และได้พบกับความเสี่ยงในการรับรู้เงินรายได้ พอเจอแบบนี้ค่ะ สตง.ก็เลยได้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย การจัดเก็บภาษีที่ดินเพิ่ม ก็พบว่ามีปัญหาอยู่ 3 อย่างหลักๆ ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1. เทศบาลเนี่ยใช้อัตราในการประเมินภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ 2 ก็คือมีข้อมูลการทำประโยชน์ที่ดินในรายงาน ไม่ตรงกับข้อมูลที่สตง.ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย แล้วก็ 3 นะคะ นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ และจากทั้งหมดเนี่ยค่ะทำให้ท้องถิ่นเสียผลประโยชน์จากการประเมินภาษีต่ำไปกว่าครึ่งล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สตง.ก็เลยเสนอแนะให้เร่งรัดจัดเก็บภาษีให้ถูกต้องค่ะ และตรวจสอบความถูกต้องของผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีรายอื่น ที่ไม่ได้สุ่มตรวจสอบค่ะ และให้ผู้บริหารติดตามตรวจสอบ ควบคุม กำกับ และให้ความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดทำข้อมูลภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ เทศบาลก็ได้แจ้งประเมินภาษีรายที่จัดเก็บต่ำไปเพิ่มเติม และผู้เสียภาษีก็ได้มาชำระภาษีที่เทศบาลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดผลการตรวจสอบอื่นๆ ของสตง.กันนะคะ